สวัสดีครับกับ minecarft อีกรอบนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปตั้งนานนะฮะ ก็เพราะว่าผมไม่สบายนะฮะ อ่า แล้วก็ที่นี่นะฮะ ก็คือยังไงอะเซิร์ฟ เซิร์ฟผมนะฮะ อ่า จะมาเผยกัน ไม่ต้องเผยดีกว่า อ่า เหมือนได้ทำตามเขานะฮะ เอ่อ จะมาบอกวิธีการเอาชีวิตรอดในคืนแรก โอ้ นี่ทัดใครเนี่ย ขโมยเลย แอบเราเล่นนะฮะ อ่า เราจะไปสร้างเราเองนะฮะ อ่า ขั้นแรกนะฮะ ต้องทำอะไรบ้างฮะ หาทำเล ทำเล เย่ ขอทำเลหน่อย เย่ เดี๋ยวขั้นแรกนะฮะ ขุดต้นไม้ ตุบตุบตุบ แตก เย่ เอามาอย่างดีก็สักสิบอันนะฮะ เพื่อ เพื่อ เพื่อจะได้ไม่ขัดสนนะฮะ จะได้ไม่ต้องออกมาตอนกลางคืนกันนะฮะ เดี๋ยวซอมบี้ไล่นะฮะ โอเค นี่เซิร์ฟออนไลน์นะฮะ อนาถานสุดๆฮะ มีคนเล่นอยู่คนเดียวฮะ อ๋อฮะ มีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะฮะ ไปอยู่ที่บ้านนู้นเขานะฮะ อันนี้ก็ทิ้งของทุกอย่างไว้ที่บ้านตัวเองนะฮะ แล้วก็มาเล่น อ่า มาถ่ายใหม่นะฮะ เออ หลังจากที่รอการขุดไม้แล้วก็ <coughs> โอ้ย โอ้ย ไม่สบาย ยังเจ็บคออยู่เลยนะฮะ กินมันฝรั่งเยอะไปหน่อยนะฮะ ไม่สบายแบบอนาถนะฮะ อ่ะฮะ อ่าฮะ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  อ่าฮะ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  อ่า อย่างต่ำก็ขอสักสิบนะฮะ เพื่อความสบายอกสบายใจนะฮะ เผื่อจะได้ไม่ต้องวิ่งออกมาอีกนะฮะ เดี๋ยวซอมบี้มันไล่เอานะฮะ อ่าฮะ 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 เก็บต้นอ่อนไปด้วยนะฮะ เผื่อจะไปทำจุดเด่นที่บ้านตัวเองก็ได้นะฮะ อ่า มาหาทำเลดีๆนะฮะ อ๋อ แล้วก็ไมค์นี้นะฮะ ปรับเป็น อ่า แบบว่ายังไงอะ <coughs> โอ๊ย ไอ ปรับเป็นแบบว่ายังไงอะ เอ่อ ดูดเสียงนะฮะ เอ่อ เสียงไหนที่มันอยู่รอบๆนะฮะ ได้ยินชัดนะฮะ แต่ก่อนนี้ไม่รู้นะฮะ ยังยืนอึนงงอะ สมมติว่าผมเอาตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องสมมุติดีกว่า เอาจริงเลย โอเค อ่า ทำบ้านไปข้างในเลย อ่า เหตุผลที่ต้องทำบ้านใต้ดินนะฮะ เหตุผลก็มีอยู่ว่า คือเราไม่ค่อยมีทรัพยากรกันนะฮะ แล้วก็ยังไงอะ โอ้โห แจ็คพอตแตก เออ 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 ทำไมมันเจอเร็วอย่างนี้นะ โอ้โห มันโคตรอาภัพเลยอะ ไม่เป็นไรนะฮะ อ่า วางไว้ข้างนอก ซอมบี้มาก็งานเข้านะฮะ ตัวใครตัวมันนะฮะ แงะ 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 อ่า ทำสติ๊ก แว็บ อ๋อ ใช่ สำหรับใครนะฮะ ที่ต้องการเว็บ เว็บทำของนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงด้านล่างคลิปนะฮะ โอเค ทำที่ขุดไม้นะฮะ แว็บ อ่า แล้วก็ไอ้นี่ไม่ต้องไปทำมันนะฮะ อ่า ไอ้ที่ ที่ขุดนี้นะฮะ มันลาวนะฮะ โยนทิ้งไป แล้วเราก็มาใช้มือขุดมันนะฮะ อ่า โอเค วับ ชาร์ป ชวับ เอ๊บเดี๋ยว มันก็ขุดลงไปกันเลยนะฮะใช้มือขุดนะฮะ เมื่อกี้ทำพลั่วมาแล้วโยนทิ้งนะฮะอ่าโคตรฉลาดเลย เออ ฟฟฟฟฟหาหินก่อนนะฮะนี่ก็ใกล้มืดแล้วนะฮะเออ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะว่า เออ มับ นี่นะฮะในเมื่อเรามีดินพอสมควรแล้วทำหลังคาฮะ งอยหอยฮะ ทำหลังคาฮะใครมาขุดทรายอะไรแถวนี้ฮะบ้านผม ไม่ไม่น่าเลือกเลยนะฮะทำเลนี้ ทางที่ดีนะฮะควรปิดบ้านไปก่อนนะฮะช่วงนี้ อ่าสำหรับใครนะฮะที่ รู้ตัวว่าคอมตัวเองมันมืดแบบนี้นะฮะ ก็ทำใจไปนะฮะ <laughs> แต่คอมเผอิญว่าของผมมันไม่มืดมากนะฮะก็ยังพอเห็นอยู่ลางๆนะฮะ โอเคน่าหลักการนะฮะ เออเราต้องขุดขุดไป ขุดอย่างเดียวฮะ ขุดทำเอาของนะฮะ อ่าแล้วก็ไอ้ที่ขุดนะฮะเดี๋ยวรอทำเป็นไม้เอ้ยไม่ใช่ไม้หินนะฮะทีเดียวนะฮะอ่า แวบ ของนี้เอาไปทำสติ๊กให้หมดนะฮะไม่ใช้ โอเคนะฮะแวบ วับชับชับเอาเลยเออนั่นแหละฮะอ่าเราก็จะได้ มองไม่เห็นจริงเนี่ยอ่าฮะ เดี๋ยวเออจะมองเห็นแค่ท่านผู้ชมนะฮะเรามองไม่เห็นนะมืดนะเพื่อความ อ่าสนุกสนานนะฮะ เอ่อฮะตอนกลางคืนนะซอมบี้จะออกนะฮะหลายๆคนรู้นะฮะ ก็อย่าไปกลัวมันฮะ ใส่เต็มที่ฮะอ่าตายช่างมันนะฮะขอแค่ทำเตียงไว้ก่อนก็พอนะฮะจะได้ไม่ต้องไปเกิดนู่นนะฮะ อ่ะฮะ นี่บ้านมีฐานะนะฮะโอ้โอ้ไฮโซไฮโซใช้พลั่วนะฮะโอ้โหโคตรไฮโซเลยให้ตายเหอะเออ อ๋อทำบันไดลงไปข้างล่างลึกๆนะฮะจะได้เจอถ่านหินนะฮะ จะได้ไม่ต้องเอาไม้ไปเผานะฮะแต่อันนี้มันเร่งด่วนจริงๆนะต้องเอาไม้ไปเผานะ อู้เย่เห็นทางสว่างเลยฮะ อ่าเห็นทางสว่าง ขอให้ซอมบี้ไม่มาก็ดีนะฮะตอนนี้ ถ้ามันเกิดในบ้านก็งานนะฮะ โดยเฉพาะ creeper นะฮะ ลากเข้าบ้านไม่ได้นะฮะไม่งั้นบ้านก็อ่ะอะไฟดับ เออเออ หยิบถ่านหินมา ผสมกับ ฮึบกลายเป็น โคมไฟกับหัว บ้าละเออเพอเจอร์เพอเจอร์โอเค ได้ได้อินนี่มาแล้วนะก็ไม่ต้องกลัวซอมบี้เกิดแล้ว นี่ฮะติดไปฮะ ไฟที่เหลือเอาไว้ทำอะไรอย่าได้ถามฮะ เก็บไว้ฮะ อันเดียวด้วยโอเคเจอถ่านหินเมื่อไหร่ก็เอ่อค่อยโรยไฟกันนะฮะแต่ตอนนี้เอาอย่างนี้ไปก่อน อัพเช้านะฮะขอเจอถ่านหินก่อนนะฮะไม่ไม่ขอเจอ iron ก่อนนะฮะ เพราะถ้าเจอ iron ก่อนก็เออยังไงอะ <coughs> โอ้ย โอเค อุ๊บ อ่ะ ขอละ อย่าไปเจอ dungeon เลยละกันนะฮะ เออ ไม่งั้นก็ เออ งานเข้านะ ตัวใครตัวมันนะ อุ้ย เย้พูดสวยเย้ เจอของดีพวกเรา เราเจอถ่านหินกันแล้วนะฮะ วับ โคตรโชคดีฮะ เปิดมาก็โชคดีแล้วนะฮะ ปกตินี่ขุดลงไปสลึกนะฮะ กว่าจะเจอสักอันหนึ่งเนี่ย เออ แวบ แวบ โอ้ ถ่านหินเยอะเหลือเกิน นี่มันดงหรือเปล่า มาปะตะปะตา ขุดถ่านหินไปนะฮะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ มาเปล่าหรอกฮะ จะเอาไปใช้ ปึ๊บ ขุดช้าเหลือเกินนะฮะ ที่ขุดไม้ขุดถ่านหินนะฮะ เดี๋ยวไม่ใช่ขุดไปเพลินๆนะ เดี๋ยวไม่ มันไม่ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ ไม่ได้ถ่านหินนะฮะ เออ ขุดหมดแล้วนะฮะ แต่ใช้ที่ขุดไม้นี่ดีนะฮะ ที่มันขุดถ่านหินได้ ไม่งั้นนี่ก็ เออ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะ อ่า รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งนะฮะ อยู่ข้างบ้านนะฮะ บอกว่า ใช้ดินทำชุด เออ มันจะบ้าแล้วนะฮะ ใช้ดินทำชุดนะฮะ มันได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้นะฮะ นั่งโคตรเพอเจอร์นะฮะ กลับมาที่เรื่องของเรา โอเค ขุดถ่านหินไปให้พอฮะ โห มันเยอะจังเลยเนี่ยจอร์ด เยอะเกินไป ที่ขุดพังเลยฮะ เออ อยากทำที่ขุดถ่านอะ ที่ขุดดำ เท่น่าดูนะฮะ อุ๊ย เสียง เสียงซอมบี้ ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วดิ skeleton ด้วยฮะ โอ้โห สแกนเนอร์สิ่งมีชีวิต วิ่งอยู่แถวบ้านเราหมดเลยนะฮะ มี dungeon อยู่แถวนี้ด้วยฮะ มัน มันน่า มันน่าสยอง โอ้ย อย่านะฮะ อย่าเข้ามา ข้ายังไม่อยากตาย อาขำ ยังไม่อยากตาย อาเบาเสียงหน่อยเพื่อความแบบว่า อ่า กลัวนะฮะ มัน มัน อามันน่ากลัวนะฮะ <laughs> ไม่อยากได้ยินเสียงมันอะ มันน่ากลัวนะฮะ แค่นี้ก็ปิดซาวเสียงเล่นยังขี้คด ขี้หดตดหายอยู่เลยนะฮะ ทางที่ดีนะฮะ ทำดาบเอาไว้ป้องกันตัวนะฮะ จะได้เป็น อ่า ไม่ทราบว่ามันพูดว่าอะไรนะฮะ อ่า ปูริมหรืออะไรเนี่ยแหละ <laughs> ผมขอเรียกว่าปูริมแล้วกันนะฮะ เผื่อมาฟับฟันโชะเราตายฮะ จบฮะ ติดไฟเข้าไป ซอมบี้เกิดตรงนี้ก็งานงอกนะฮะ ตัวใครตัวมันเลยนะฮะ ก็อยากให้เช้านะฮะ แต่ก็ไม่มีเตียงนะฮะ ดันเล่นเซิร์ฟออนไลน์ด้วยนะฮะ ถ้าพิมพ์ฮัลโหลไปจะมีคนตอบนะฮะ คนหนึ่งนะฮะ โอ้ อับเฉาเหลือเกิน เซิร์ฟออนไลน์นะฮะ แต่ไม่มีคนเล่นนะฮะ ถ่านหินเยอะมาก สุดยอด เย่ เอาดินนะฮะ ดินมันไม่ค่อยได้ใช้การนะฮะ แต่หลังๆนี่โคตรได้ใช้นะฮะ อ่าฮะ ถ้าบนเกาะล้างนี่แล้วก็โอ้โหดินนี่อ๋อระดับเทพเจ้านะฮะ โอ้โหนี่เราขุดลึกขนาดนี้เลยนะ <laughs> ก็มันเยอะเนอะ <laughs> เยอะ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 มาก ขุดตั้งนานนะ จนที่ขุดไม้เราเจ๊งกระบงไปเลยนะฮะ มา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  โอ้โหถ้าเกิดเจอ creeper ทีนี่กะจะเปิดเพลง creeper เนี่ย สายทูซ้ายสายสู่ซ้ายโอเคงั้นก็รอแล้วกันนะฮะถ้าเจอเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยเปิดนะฮะ เจอเมื่อไหร่ก็เปิดเมื่อนั้นนะฮะเพลงนั้น ดิน แปะไหมฮะ สุดยอด แปะไปเลย ทำบ้านลึกๆไป ไปเรื่อยๆโอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดโอ้ยมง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 มันจะได้เหรียญไหมเนี่ย ไร้สาระ เย้เห็นวิวด้านนอกอะค creeper นะฮะอ่าอย่าอย่าไปสนนะ มันระเบิดเมื่อไหร่ก็เออตัวใครตัวมันนะฮะยิ่งไม่มีที่อยู่อาศัยนะฮะ โอเคเอาลืมไปปักไอ้นี่นะฮะอ่ากลายทำเป็นจุดเด่นบ้านนะฮะ ลืมเลยว่าจะทำอะไรนะฮะ แม่งอืดอืดเอ้ยเอ้ยนั่นมัน N O M B B B นะฮะไปไปอ่ะหน้าบ้าน สม เออ โคตรเอาเปรียบเพื่อนเลยจ้าโอ้ creeper โอ้ โอ้คุณนั่งดูคนอื่นเขาโดนระยำนะฮะโคตรมันเลย ส่วนเราก็ <laughs> แอบอยู่ในนี้มีมีมี skeleton ด้วยนะฮะสแกนสิ่งมีชีวิตบุ้มเรียบร้อย อ่าเย่ วิวนะฮะดูวิวนะฮะดูวิวว้าตกใจ ตายเลยเห็นไหมจ้าเอ๋ น้องสาว มานี่สิจ้าไม่ต้องมาหรอก เออว้า ไม่ต้องมาโทจะทำบ้านจะถ่าย ปะโท อ่าฮะเราก็ลงไปข้างล่างเอาความลึกแค่นี้พอนะฮะ <coughs> ขอลงอีกขั้นแล้วกันนะฮะ อ๋อจำได้แล้ว ใช่ใช่อุ้ยไอ อะไรวะ อ้า โหดูมันดี อะไรอ่ะแม่งแกล้งกันนี่หว่าโธ่ อย่าอย่าอย่าแม่งแกล้งอ่ะดูดิมันรู้เลยอ่ะเอา creeper มาระเบิดหน้าบ้านผมเฉยเลยนะฮะ อ๊ะตัวอะไรวะ <laughs> แมงมุมนะฮะ แจ็คพอตนะฮะเผื่อไป ออย โย่สบายดีเฮลมีแย่ อ่า creeper เต็มทั่วท้องสนามนะฮะคลิป อะไรโอ้ชอบพา creeper เข้าบ้านผมเดี๋ยวโดน อ่าเอาจำได้แล้วว่าจะทำอะไรนะฮะ เอานี่มานะฮะถ่านหินเราได้ทัช ให้หมด นั่นแหละ เย่ ถึงแล้วถึงแล้วอ่าบรรลุแล้วเย่ ใส่ไปทุบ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  ทุบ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 เกมนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ขุดอย่างเดียวนะฮะเอ้ย อ่ะไม่ต้องมาบ้านผมผมไม่รับใครนะฮะอ่ะ บ้านนี้คือบ้านทดลองแย่นั่นแหละขุดไปขุดเข้าไปขุดไปเจอ dungeon ตายตายกันหมด ผมไม่มีนะฮะบ้านโกโลโกโซมากนะฮะตอนนี้มันอาจจะขยายใหญ่ได้นะฮะไม่รู้วันไหนเหมือนกันนะฮะ เออพอเรามีทรัพยากรเพียง มาทำไม ไม่ต้องมาไม่ต้องมา มาทำไมไป <coughs> โอ๊ย โอ๊ยไม่หยุดเลย แย่ อู้แย่ มาถ่ายโอ๊ย ไอ โอ้ยมันมันต้องมาล่อ creeper มาบ้านนี้เนี่ยเออ เออเจริญละอ่าอยู่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะฮะไม่เป็นไรทำต่อไปเรื่อยๆอย่าสิ้นหวังนะฮะ แวบแวบ ชวบแชบโอ้สุดยอดนะฮะบ้าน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 หรือนี่ไม่น่านะฮะ มันไม่น่าเรียกว่าบ้านนะฮะอย่างนี้ มันไม่น่าจะเรียกว่าบ้านแล้วนะฮะ มันจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะมันไม่น่าจะใช่นะฮะเอาจะเก็บไปทำไมวะเนี่ยโอเค ปรับปรุงบ้านจะกลายเป็นบ้านที่น่าอยู่นิดหน่อยนะฮะ โอ้โหแม่งก็ไม่กบให้เราด้วยดิ เซิร์ฟพังหมดนะเออ พังหมดอ้าวระเบิดอีกแล้ว ไงวะ มัน creeper มันเยอะจังเลย นั่นนั่นเสียงระเบิดมาไม่หยุดเลยเจริญละ รีบทำบ้านเร็ว รีบทำบ้านบ้านบ้านแสนสุข ไม่ เข้าบ้านแล้วลาก่อนพวกอ่าตัวใครตัวมันนะฮะแมป นั่นแหละทำประตูเพื่อปิด ปิดนะฮะปั๊บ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 นั่นแหละฮะ อ่าทำประตูสองบานนะฮะเพื่อความไฮโซของเรานะฮะ โคตรเปลืองเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่โอ้บ้านไฮโซนะฮะประตูสองบานเย้โอ้สวยแล้วเอ้โคตรปัญญาอ่อนเลยวะ <laughs> ทุบทุบทุบไม้ไปทุบไม้ทุบไม้ ทำเลือดลดเราทำเลือดเราลดเลยเนาะฮะจากมันลดแค่หลอดเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็เออลดลดฮวบฮาบนั่นแหละเออฮวบฮาบใช่ใช่ ระเบิดอีกแล้วทำไมเสียงระเบิดมันบ่อยอย่างวะ ก็ไม่รู้นะฮะ แวบโอ้ย <laughs> รูมาเริ่มเลย โอเคทำสัญลักษณ์บ้านนะฮะโดยการแหวะวางไว้เฮ้ยน้ำไอ้ creep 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 ไม่ใช่นึกว่า creeper นึกว่า creeper หล่นลงมาจากท้องฟ้าจุติลงมาเหรอ